ไขมันช่องท้องเนี่ยอันตรายที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดูจากชื่อโรคเนาะไขมันช่องท้องเนี่ยนะครับดูแล้วน่าจะเป็นโรคที่เกิดจากคนอ้วนพุงพุ้ยมากกว่าคนผอม แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะนี้เหมือนกันหากละเลยการดูแลสุขภาพ ต้องดูตามชาร์ตนี่นะครับมันไปกระทบอะไรบ้าง ถ้ามันไป มีปัญหาที่ปอดนะครับ ไขมันช่องท้องตัวนี้มันทำให้ปอดขยายได้ไม่เต็มที่นะครับส่งผลให้ระบบหายใจเนี่ยผิดปกติ อาจนำไปสู่ภาวะหายใจขณะหลับได้ ถุงน้ำดีนะครับมันทำให้น้ำดีเนี่ยมีสภาพข้นขึ้นนะครับเกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ง่ายขึ้น ถ้าอยู่ที่หัวเข่านะครับไขมันมากน้ำหนักตัวเยอะนะครับหัวเข่าน้ำหนักมากข้อเข่าเสื่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ หัวใจนะครับมีโอกาสอุดตันในหลอดเลือดทำให้หัวใจต้องสูบฉีดแรงขึ้นนะครับส่งผลให้รุนแรงมากเนี่ยหัวใจวายได้เลยนะ และถ้าไปเกิดที่สมองเนี่ยหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับมันโอกาสที่ไปสะสมตามผนังสมองนะครับขัดขวางการไหลเวียนของเลือดอาจทำให้เกิดเลือดหลอดเอ่อโรคหลอดเลือดตีบนะครับเส้นเลือดในสมองแตกขึ้นมาได้นะ ถ้าไปอยู่ที่ตับนี่ขัดขวางเลยการเผาผลาญน้ำตาลในเซลล์นะครับ จึงทำให้ตับทำงานหนักมากขึ้นนะครับในการผลิตอินซูลินมันทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นด้วยนะครับเป็นสาเหตุของโรคเบาหวาน เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่ามันไม่ดีแบบนี้แล้วนะครับ ลองดูนะครับหาวิธีการนะครับในการดูแลสุขภาพนะครับโดยการออกกำลังกายกินอาหารเพียงพอนะครับ ดูแลอย่าให้น้ำหนักเกินนะครับไขมันช่องท้องก็จะถูกดูแลได้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆ